ไทยเทียบ
ไหน
ปลาสอยเลย
โอ้ย
เอาปลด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 ถอยกันเร็วเร็วเร็ว
ฮัลโหล โอ้ย
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยโอ้ยฮัลโหลจ้าล่ะ โอ้ยป่ามันอยาก
มองนั่นมอง
ไหนไหนโอ้ โอ้ยโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฝ้าเฝ้าเฝ้า
ค่อยค่อย
ค่อยค่อยค่อย โอ้ โอ้ย
กูบอกแล้วว่ายังจะพี่
โอ้ โอ้
แน่นอนเลย โอ้โหมาแล้ว เราได้ เนี่ยเข็มมาแล้วนี่ตำปลาสอยเลย
โอ้ย
เอาปลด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 ถอยกันเร็วเร็วเร็ว
โอ้กับก้างหัวนี่จะง่ายเลย
โอ้ยเปล่าเร็ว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 
ก้างหัว
โอ้ยสั่นดิสั่น สั่นดิสั่นดิ
เลือกปิ้งเลือกปิ้งเร็ว
นี่มีผู้นึงไปไหนบ่บ่มา
จ้างเป็นจ้างตัวนี้
ผมข้ามองออกไป หนักกว่าเก่า
มันเป็นย้อนผมนี่แหละมาทายนี่แหละเออแม่เราดีวะ
ครับผม
ป๋ามันก็อยากเข้ากล้องเขาอย่างกันล่ะอ้าย
ดีครับดีครับเดี๋ยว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 แรมเลย
เอา
อย่าลืมกดต้นตะไคร้ให้นะ
อุ้ยพี่น้องปลาปลาครับปลา
ตะไคร้มาไปให้ทานเนี่ย โอ้ยมันคือจะอยู่
ปลาม้วนนี่ได้แล้วเอาไปจังไหนเนี่ยครับนี่
ย่าง
ย่างขาย
ลาบ
ขายน้ำบ่
ขาย
โอ้ยในหลายอย่างตัวนี้
ซื้อกันกิน
อ่า
เอาไว้ไปเป็นข้าวมื้อเช้าเลย
บดอยู่ชั่วโมงหนึงก็มาแล้วนี่
ถือกระถือกระโพด
ถือกักโพด ปลาซุ่มนี่ได้แล้วก็ไปย่างนะครับก็มีขายเบียงขายอีกมันจะได้หลายอย่างเถอะ ชุดเดียวนี่น่ะ
ชุดเดียว ยันยันนี่ก็มาทั้งเลย
วางตั้งเครื่องปล่อยลงไปเลย
ปล่อยแล้ว
ที่ที่เขาเอาที่ละ
โอ้คนบอกได้เด้เอาเชียวดิ
ปลามแล่นตลอด ปลาปลามแล่นตลอด
เออ
เจอหันข้าง
พอแล้วพอแล้วขอโทษปนแล้ว
โอ้ยว่าสิจุ่มเล่นๆแม่นหนอหันน่ะ
โอ้ยเรียนแล้วเอาเลยเหรอ
โอ้ย
ประเทศเรียนแล้วว่าหัน
อืม
มันมันมันแต่อีนี้
เออมาได้อีหลี
เมียนครับ
เนี่ยมองไป เอาเปล่ามัดเร็ว
บดพระท่านเนี่ยเบิดอยู่ครับช่วงนี้
ๆมอดเร็วๆมอด
เครื่องชั่วโมงผ่านไป
เร็วๆมอด
จักเส้นครับนี่
สามเส้นกับสี่เส้นครับ มองสองหนา
ดังนี่สองหนาพี่น้องสามเส้นกับสี่เส้นครับ สามเส้นอยู่ข้างในเฮ้ยมันเฮ้ยมันมีคนละฝั่ง
คนละนาคนละนา
สามเส้นอยู่ใน สี่อยู่นอก
อืม
ฮะ
ตำลงไปเลยแล้วตำลงไปเลย
คือบ่ไอเอาเรือตรวจการใช้ฟังเลย ไปหอดราษีเลยนะ ลามใส่เรือไปเลยนะ
แล่นลากไปเลยวะ
ไอ้
โอ
เอ้้
โอ้นี่ครับพี่น้องนัดเดียวครับเครื่องกระติก
ย
นัดสองที่ได้วะนี่
มองขาด มองขาดแล้วนะครับ โคตรบอดิ
เว้ยฉีกกระโลด ฉีกฉีกกระโลดฉีกกระโลด
มันจะออกทางไหนล่ะมันก็ยังอยู่ตึงๆ
นั่นละดึงรถ
ถึงว่า
ห้าวรถ
โอ้ยมาแล้วปลามันอยากออกกล้อง
อย่าหาทำ รู้ไหมมันเมื่อย
เปลี่ยนนะเปลี่ยน เอายั่งยั่งไปหันก่อนเดี๋ยวสิไล่ไปให้นี่
จังไว้จังไว้เอาเอาไปสูบใส่กันอยู่หัน
กูจะย่างไหนกูลงไปนี่กูไล่ขึ้นมาได้เลยนี่
ว่าแล้วก็ไปสูบใส่กันสาปากยกขึ้นเดียวแล้วเนาะ
เดี๋ยวฝากปล่อยลงนะ
เอาลงไหมลงไหมลงไหม บังสองบังสอง บังนี่มีความมั่นใจว่าสิถือว่า
โอ้หาสิบหาสิบเด้อ
บังนี่หาสิหาสิคนว่า
ว่าก็ปล่อยไปหลายคนแล้ว
อ่า
ว่างานฟุกสัดๆนี่สิมาหาสิ โอ้ยังใครเขาที่มึงเฮ็ดกูอีก โอ้ยว่างโอ้ย
บ่ย่างหนาวก็หนาว นั่นน่ะมาแล้ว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 
เอาลงข้างนอกแล้วออกนอกนะครับ ไปเอาไหนนี่
มาแล้วมาแล้วมีแต่ปลาสอยตัวนั้น
โอ้ยโอ้ย
สอยเขียว
เต็มเลยบน
เออ
โอ้ยมามันจะมวยไง
แอบแอบไปก่อน
โอ้ยพวกเนี้ยนี่
เขาแล้วเขาแล้วเขาแล้ว
ยังเขาอยู่นี่ ไปแล้วอยู่ไม่ได้แล้ว
ไปไป
เต็มเต็ม ไม่มีหลุดเต็มเต็ม
นี่ยัง
ผักกวาดเต็มเต็ม ปล่อยมาเลยปล่อยมาเลย
หมูเห็นบ่ฟังนั่น ขาวผู้
เกิดเทื่องเกิดเทื่องยังได้หลายเกิดเทื่องเกิดเทื่องยังได้หลาย แกไปนำ
โอ้โอ้ของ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 
เออ
นักมันนัก
ไปวะ
ไปบ่ได้
บ่บ่น้ำน้ำมันบ่นี่
วันนี้ยกหัวหน่อยเด้อกูแกงมันอีก
ลากมันไปโลด
ยายมวยเฮ็ดจังไดยายมวย หนักเพิ่นว่ารอบนี้หนักเพิ่นนะ
หนัก
หนัก
มึงที่เราบอกกัน
นักตึงๆเลยเนาะ
หนักปุ๊บกวาด
เราได้ปลาปลาบึกขึ้นมาเลยเว้ย ไม่อยู่เลยอะ
บ่มีปลาก็โต
มีบ่ชูนบ่ ตึกตักตึกตักในมือบ่
เออ
เอ้า ไปได้ดับ
มีจัด
มิด
จัด
โอ้ยตัวนี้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 เห็นแล้ว
เอาเช้าไปเห็นอยู่นู่น
เห็นแล้ว โอ้ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
ได้เปล่า
เห็นแล้วเห็นแล้ว เอ้ย
ไข่แตก
มันหนักยกบ่ขึ้น
เอ้
ไหน
ยพี่น้องนี่นี่นี่ครับโอ้ยโอ้ย
เอาจ้วมคนละหัก
ป๋าก็อยากออกกล้องป๋าอยากออกกล้อง
โอ้ยตัวใหญ่ติดไปแล้ว
โอ้ยตีตีข่อยตีข่อย เอ้ย
ไป
บอกว่าไหลมาแต่เทิงไหลมาแต่เทิงบ่เสือ
ชักใกล้มันก็ได้หลายแล้วเนาะ
มีหมูหลายเนาะบัดนี้เนาะ
จะไปพูดใกล้เนาะ
โอ้ยป๋ามันอยาก
นั่นมองนั่นมอง
ป๋ามันอยากออกกล้อง
ตายลงปั๊ม
เออ
นี่นี่นี่เอานี่กระทำ
เดี๋ยวรอดเดี๋ยวรอด
โอ้ย บางนี่หาสิบหาสิบมันมันเกินร้อยได้นี่ <laughs> อืม
ปลายังปลาคู่ ปลาย่อน
อุ้ยปลาอย่างนี้ไงน่ะ
ถือไปยอดปลาแปบ
จอกปะจอก ถือหอดปะจวกอุ้ย
ถือเวิร์ด
เครื่องเลย เครื่องเลย
โอ้บังบังนี่ได้หลายโลเดี๋ยวว่ะ
มึงก็จัดสิล่ะปลาลาบเฮ้ยเอาเลยจัดเลย
เอาดีละ
จัดปลาลาบแล้วเร็ว สีม่วงไหมบอส
ว่ามืออื่นมองที่เฮ็ดไม่ดิ
โอ้บรรยากาศฝนตกพี่น้อง ฝนตกปล่อยๆโอ้ยพูนพูนมาอีกแล้วครับ
เอาคักเลย
เอ้ย
กูได้ไหลอยู่ใต้บนสิกิน
<laughs>
บ่บ่นี่ แต่เขาไหลมาหอดป้ายนี่เขาไหลมาพูด
เกินเทิงเกินเทิง ไหลเงา
ไหลมาหอดแค่ป้ายนี่
อืม บาทละโลสองโลตัวนั้น
โอ้
แต่ด่างตาด่างนี่น่าสนใจกว่าครับ <laughs> อืม
นี่มันพัดจังไดล่ะ
ลองไปย้อนเด้อไปย้อนไปย้อน
ไหนล่ะ
นี่สองตัว
โว้ย
เลือดแตก
กล้ามเอาอย่างไหนก็ยังว่าอันนี้ให้โจมหัวมันขึ้น แล้วไปยุ่มเอาวันนี้
เพิ่นฝ่าวเพิ่นฝ่าวเนาะ
มันเขาไปทาเลยเหรอบัด
เอาถุงแล้ว
ปลาอะไรนั่น
อืม
ปลาจอกปลาจอก
ปลาจอกสองตัวเลยนี่จอกแท้
นี่นะลักษณะการแขนบานเป็นจังซี่
มันถือ เนี่ยเอามองออกหน่อยดิพี่
คนก็ตกปลาเขา